สวัสดีครับ ผม Prateep Chokdeepenloed ครับ อ่าไม่ทราบว่า คุณอาชื่ออะไรครับ
สถานคุณพลอยครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบปีแล้วครับ
โอเคครับ อันนี้คือวัตถุดิบ
อ่า
ไก่จากที่ไหนครับ ไก่บ้าน
ไก่จากไก่บ้านครับจากราชบุรีครับ
ตัวเท่าไหร่ครับมีราคา
ร้อยแปดสิบกับสองร้อยครับ
มีสองร้อยยี่สิบ สองร้อยแล้วก็ร้อยแปดสิบ
ครับ
สามราคา
ครับผม
ใหญ่กลางเล็ก
ใช่
ครึ่งตัวเท่าไหร่ครับกล่องนี้
เก้าสิบบาทครับ
โอ้โหไม่แพงแล้วมีไข่ด้วย ถุงเท่าไหร่ครับ
ไข่ล้วนสามสิบเครื่องในยี่สิบครับ
ไข่ล้วนสามสิบเครื่องในยี่สิบมีน้ำจิ้มแถม
สามฟรีครับ
ไม่แพงพี่สาร
ลงลงให้อ่ะลงน้ำจิ้มด้วย
พี่สารมีอะไรจะเรียนเชิญลูกค้าไหมว่าอยู่เทเวศ
อ่าอยู่ที่เทเวศ
ตรงข้ามกับมหาลัยเทคโนโลยีราชมังพระนคร
เทคโน อ่า
ยินดีไหมถ้าเขามาซื้อ
ยินดีครับ
โอเคนะครับเรียนเชิญเลยครับอันนี้คือพี่โจ้พี่โจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โจ้เป็นอะไรกับพี่สารครับ
แฟนค่ะ
โอ้เป็นภรรยา พี่โจ้มาช่วยหรือว่ายังไงครับ
มาช่วยกันขายจ้า
อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับ
จ้ารสเด็ดค่ะ
ผมบอกเลยว่าโคตรโคตรแซ่บ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับ พี่สาร นี่พี่สารคือเจ้าเท่าแก่ใหญ่ครับผมนี่คือพี่โจ้ภรรยาเขา พี่โจ้ครับ
ค่ะ
มีอะไรจะบอก
พูดไม่เป็น
อ่าพี่โจ้พูดไม่เป็นนะครับแต่ว่าเรียนเชิญนะครับพี่โจ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญเลยมาคิดราคาพิเศษได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าดูรายการ Prateep Chokdeepenloed มาซื้อคิดเท่าไหร่
ได้ครับลดให้ตัวละสิบบาทเลย
โอเค เรียนเชิญเลยนะครับถ้าบอกว่ามาจากรายการ Prateep Chokdeepenloed ลดสิบบาทโอเคนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคพอแค่นี้ก่อนครับ เรียบร้อย